ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถไททัน4ประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบรรทุก2ตัน อยู่ประมาณทรงนี้ครับ ขอดูนิดนึง นี่ครับ บรรทุกประมาณ2ตันนะครับ ถอดลูกยางออกนะครับก็ไม่นั่งเพลานะ ระดับ2ตันรถเตี้ยนะครับ ก็บรรทุกได้ไม่นั่งเพลา แต่แหนบเขาแข็งอยู่แล้วครับสำหรับไททัน20มิลแหนบเขาค่อนข้างแข็งเพราะแหนบเขามีความกว้างถึง7เซนนะครับ ไม่นั่งเพลาล้อไม่ติดซุ้มก็โอเคแล้วฮะวิ่งได้นะครับ โอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ให้ดูฝั่งด้านนี้ครับ รถเตี้ยรถย่อนะครับก็ต้องทำใจเรื่องความแข็งกระด้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ทำแล้วก็บรรทุกได้นะครับไม่นั่งเพลาก็โอเคแล้ว ลูกยางใส่เป็นลูกยางน่าจะเป็นลูกยางเกาะหัวเพลาอยู่ โอเคครับถือว่าใช้ได้ไม่นั่งเพลาก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่าผ่านครับ รถก็จะอยู่ประมาณทรงนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะ ก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาตเพลาลอยได้นะครับคันนี้พิกัด ที่2ตันครับ2ตันพอไหวนะครับ เดี๋ยวรถเบาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ช่วงล่างตอนนี้บรรทุกของประมาณ1ตันครับ เดี๋ยวเอาของลงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนรถเบานะครับ4ประตูก็บรรทุกได้ครับ เตี้ยๆแล้วก็แบก2ตันนะครับ อยากเสริมแหนบก็ติดต่อมาได้ครับที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ รถทรงเบาๆรถทรงเปล่าๆก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ให้ดูนิดนึง เสริมแหนบ20มิลเข้าไปข้างละ2แผ่นนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แหนบก็ใกล้ชิดกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราจะเปิดช่วงเด้งมากก็ไม่ได้นะครับเปิดช่วงเด้งมากรถก็รับน้ำหนักได้น้อย ก็อาจจะมีแข็งกระด้างบ้างนะฮะแต่ว่าก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับ ระดับที่2ตัน ล้อไม่ติดซุ้มไม่นั่งเพลา ก็ต้องทรงนี้แหละครับ รถเบาก็อาจจะมีฟิลกระด้างนิดนึง ก็ต้องทำใจนะครับขอบคุณมากๆครับ ข้างล่างก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ2ตันพอไหวครับแหนบ20มิลข้างละ2แผ่นนะครับ ประมาณนี้ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ จะเอาเตี้ยแล้วก็แบกได้อะจัดให้นะครับ ความแข็งกระด้างอาจจะมานิดนึง แต่สิ่งที่ดีก็คือบรรทุกได้ไม่นั่งเพลาจะดีกว่าครับ แหนบเราก็มีช่วงเด้งช่วงห่างให้นะครับนิดนึงนะครับเอาแค่นิดนึง นี่ครับ โอเค เป็น4ประตูครับ มิตซูบิชิไททันครับ แบกได้ครับไม่นั่งเพลาครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ สวยงาม